อ้าว เจ๊หนูไม่ไหวแล้วเหรอ
ร้อน
ร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้เสื้อที่ใส่มาก็ต้องถอดทิ้งแล้วนะคะ
ก็จะถอดเหลือชิ้นเดียวเดินละ ไปทะเลเขายังใส่บิกินี่เดินได้เลย เดินภูเขาทำไมจะใส่ sport bra เดินไม่ได้
จัดไป อันนี้ จุดพักป้าจุดพัก จุดพักสมพงษ์นะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก ว้าว
เทป
จ้ะ ลูกหาของเรานะคะ และทางที่เราจะขึ้นกันต่อไปค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ
วันหนึ่งขึ้นมากี่รอบคะ
นี่จ้ะ นั่งพักเหนื่อย
ถ้ามีก็สองรอบ เคยขึ้นสองสามได้อยู่
โอ้ โห
ถ้ามีนะ
ถ้ามีใช่ไหม
เที่ยวแรกไม่เอาเยอะ แต่อันนี้สี่สิบกว่า
ฮะ
ก็
นี่นะคะ สี่สิบกิโลค่ะ ในการแบกขึ้นค่ะ แม่เจ้า
สามกิโลยังนั่งแหก แหกทุกมุม
ปลายทางของเราคือ จุดต่อไป ตะเคียนคู่ค่ะ
หนึ่งกิโลผ่านไป
ตะเคียนคู่นะคะ ตะเคียนคู่ค่ะ นี่คือระดับความชัน ทางเดิน อีกหนึ่งรอบนะคะ ขึ้นจากขึ้นขึ้นขึ้น มีความชันระดับไหนไม่รู้ แต่ขึ้นตลอดเวลาเลยไม่มีลงให้เลย
รู้แล้วขาลงเนาะ
ขาลงก็ต้องเกรงขาอย่างรุนแรง
สุดอะ
ข้างหลังนะคะ
ลมดัน
ทางขึ้นนี่ขึ้นจริงๆเลย ขึ้นเราไม่มีลง ให้เราเลย จริงๆนะคะ มาค่ะ
เป็นจุดๆ
สักพักหนูก็อาจจะได้ถอดเหมือนเจ๊ก็ได้นะ
ไม่ไหวนะมัน นี่
โอ้เดี๋ยวข่าวจะหลุด
เราจะเดินเราจะเดินตามขบวนรถแห่นะคะ
ขบวนรถแห่อยู่ข้างหน้าข้างหลังนะคะ
เลือกเอาว่าจะแนวไหน อู้ตายลื่นไม่ใช่ธรรมดา
แล้วก็จะขึ้นนะคะ มาเรื่อยๆนะป้า ไม่ต้องรีบ
ของแท้นี่คือไม่มีเชือกให้ดึง แล้วก็ เป็นดินทั้งนั้นอ่ะ โอกาสพลาดสูงมากเลย
เจ๊มีหมอกอยู่นะ เนี่ยค่ะ ไม่นี่ไง เห็นหมอกอยู่ นี่ ว้าว มาดูก่อน
ตอนเนี้ย เอาตัวเองให้รอดก่อน
เป็นไงคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังคือหมอกนะคะ
มาแล้วก็ต้องสู้ค่ะ เลือกทางเดินของตัวเอง ไม่มีใครว่า
นี่ไหม ให้ดูด้วย
เออจริงด้วย ฝนตก ฝนตกแล้วนะคะ
ทางจะลำบาก
อุ๊ย ฝาร่วง เอาเปล่า จ้ะ เสื้อที่กันฝนก็อยู่ในกระเป๋าเป้แผ่นดูนที่แบกจ้างเขาแบกขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไร ใส่ จุดประสงค์ในการได้เสื้อตอนฝนมามันต่างกัน พี่จะเอามาใส่ตอนนอน
หมอกนะคะ
มันก็สวยอะนะ เราจะมีเวลาชื่นชมความงามไหมกับความเหนื่อยนะ ไปก่อนเลยค่ะ เอา
เอา
โอ้ยพี่อุตส่าห์หลบให้ ง่าย แต่นั่งมันก็จะ
หมอกนะคะ
นะนั่งก็ได้
อาเจ๊ถ่ายได้ได้
เลือกเอง ทางเลือกที่เลือกเอง ไม่มีใครไม่มีใครเข้าว่าอะไรชวนแล้วไม่มาก็ได้ อยู่เฉยๆก็ได้ ทางที่คุณเลือกเอง
เหนื่อยไหม
ไหวไหม ไหว
ไหว
ไปต่อไหม ไป
ไปต่อกันเถอะ มานะคะ ถึงแล้ว
ที่ที่พี่จะทำเชือกให้มันถึงเหรอ สิบ ใช่ หันหน้ามา บรรยายหน่อยดิ
ถึงแล้ว ตะเคียนคู่ค่ะ ระยะทาง หนึ่งจุดเก้า กิโลจากอุทยาน เรามาถึงแล้วนะคะ ตะเคียนคู่ของเรา
อุ้ยอุ้ย
เจอกระเป๋าเป้ตัวเองแล้ว
อย่างน้อยๆก็มาทันลูกหาบ
มันมันลืมบวกเลขเมาส์ที่มันคดคดไปอ่ะ ที่มันเกิน กดยังกดยังเดียวไม่ได้คิดไม่ได้บวกเปล่ามันคิดผิดป่ะ
มามาม่าสามหมอเท่าไหร่ สิบแปดไรนั่นอีกสิบห้า
ตะเคียนคู่ค่ะ
เป็นสามบาท ได้ค่างานของกูได้ ซื้ออะไรห้าบาทวะ ซื้อซื้ออะไรสิบห้าบาทวะ ที่ห้า
ตะเคียนคู่ของ
แล้วรถรถไหมแก
มันกลัวไม่ถูกบ้ามันคิดเนี่ยมันกลัวมันกลัวคิดเกินคิดไม่
มันมันมันเหมือนกดไม่ดี
มันห่วงเล่นเกมอะ
หมอกค่ะ
หมอกนะคะ
ฝนตกนะคะ ตอนนี้หมอกนะคะ หมอกกำลังขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือหมอกนะคะ ว้าว
ข้างบนนี่มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่คือหมอกนะคะ แม่เจ้า เดินต่อกันนะคะ อันนี้คือฝนตกนะคะ
ฝนตก อีกแล้ว
ทางขึ้นก็จะ ลื่นๆ ฝนมันตก
อยากอีก
อันนี้คือ สภาพ ฝนตก
ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว เพิ่มเลเวลยากขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก ฝนอยู่ดีๆก็ตกลงมาเฉยเลย ไม่บอกไม่กล่าวกันก่อนเลย
โอ้โห เห็นน้องแล้วก็ต้องมีกำลังใจเดินต่อ ดูเขาหาก็ยังรอดเลย
สภาพรองเท้านะคะ ในวันที่ฝนพรำค่ะ ฝนตกค่ะ จากที่เดินยากอยู่แล้ว ฝนตกมาทางก็ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่ ก็เดินลำบากมากกว่าเดิมนะคะ ก็มีหลายคนลื่นไปแล้ว ระหว่างที่เดินทั้งเดินขึ้นและเดินลงนะคะ
โอ้พระเจ้า
ไทรงามค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไทรงาม ไทรงามของเรา เราเดินมาสามกิโลเมตรแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึง จุดไทรงาม นี่นะคะ ต้นไทรงามค่ะ จุดหมายต่อไปเราคือ ปล่องนางนาคนะคะ สามร้อยยี่สิบ เมตร ทางเดินค่ะ ฝนตก ก็จะลื่นๆ ไม่ต้องดูสภาพนะคะ ว่าเละแค่ไหน อีกเจ็ดร้อยเมตรเราจะถึงที่ พักแรมนะคะ จุดกลางเต็นท์
ตำนานเลย
อันนี้ถึงปล่องนางนาคนะคะ นี่นะคะ ปล่องนางนาค ทางขึ้น ห้าสิบ เมตรสุดท้ายนะคะ
ขอขึ้นทางที่คนอื่นเขาไม่ขึ้นได้ไหม แลดู ไม่ราบรื่นแต่ว่า
เจ๊
นี่ไงเป๊ะ ได้ละ เพราะมันไม่ลื่นอะ
เอามามา
อืม ตรงนั้นมันลื่นอะ
เอา
มันลื่นดิน โอเค
เอามามา กระเป๋ากระเป๋า
อืม โอเค ทางที่คนอื่นไม่เดินอะบางทีมันอาจจะดีกว่าก็ได้ โอเคไหม พี่ยอม พี่ยอม สบาย
อ่ะอ่ะไป
นี่ พี่ยอม เฮ้ย เห็นไหมล่ะ
จ้ะ อ่ะพักยังมีต่อนะจ๊ะยังมีต่อจ้ะ อีกนิดนึง
หายใจทางออก ลูกอมหมดไปแล้วสองห่อ